แล้ว
อ่าแล้วผมนะสวัสดีทุกท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมในช่องสำรองแล้วก็ช่องสยาม ดับเบิลยู หก นะฮะ
สวัสดีครับผม
วันนี้กลับมากับ Stardew Valley นะครับผม co-op สองคน
เอ๊ะ
เอาแล้วครับผมนะวันนี้เป็นวันแห่งการ
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำผักนะครับผม รดน้ำผักครับ หอมมา ใคร ใครจะอัปเกรดกระเป๋าไหม
ผมผมอัปเกรดแถวที่สองไปแล้วลง
เอ้าเหรอ
ใช่
โอ้โห แอบไปอัปเกรดตอนไหนเนี่ย
ก็วันวันที่ลุงบอกให้อัพนั่นแหละ
อ๋อครับโอเคมีจดหมายไหมครับสวัสดีที่รักฉันรู้ว่าเธอเธอเพิ่งเริ่มต้นกันเป็นชาวไร่ฉันเลยอยากให้คำแนะนำนี้หน่อยเพื่อตกโตแค่ฤดูกาลเดียวเมื่อฤดูร้อนมาถึงนะผลผลิตจะตายทั้งหมดเพราะฉะนั้นวางแผนดีๆล่ะอ่าคุณยายเอวาเกลินนะครับผม อ่าคุณยายเมื่อก่อนเนี่ยก็เคยขับหุ่นมาก่อนนะครับผมนะ ดูชื่อผมนะคุณยายเอวาเกลินนะ
น้ำมันเกเลียนลง
อ๋อเหรอโอ้ลุงรู้จักด้วยเหรอเนี่ย เกิดทันกันด้วยเหรอครับเนี่ย
ดันทันเรื่องเกิดทันพอดีลง
เพลงเพลงยุคเก้าสิบนะครับผมนะฮะเออหนังหนังก็ยุคเก้าสิบเหมือนกันฮะ ไหนว่าเกิดมาก็วิดีโอสิบแล้วไงโอ้
ลุงเราควรจะไปซื้อผักเพิ่มหรือไหมลุง
เราเอาหรือว่าเอาสตรอเบอรี่มามาปลูกเพิ่มดีลง
ยังเหลือเวลาตั้งเยอะ ไม่ได้ลง
มันจะปลูกผักอะไรอะลง
โอ้ไอ้นั่นแหละไอ้ กะหล่ำปีหัวไชเท้า
หัวไชเท้าอีกแล้วเหรอ เหนื่อยนะลงเอาดอกไม้ไหม
<laughs> ยังไงก็ได้
อ่ะเอ้ยไม่ได้ลงเราต้องอัปเกรดไอ้นี่กันก่อน
อะไรอ่ะ
อะไรนะกระเป๋าก่อนลงตังค์หมดแล้วแหละ
อ๋ออืม
อันนี้ปลูกเมลอนไหม
อ่ะจัดไป
ไม่ได้ลงมันปลูกในฤดูร้อนลง
มัน หยวนลง นะโถ
ลงเอาไปคืนให้โรบินนี่ลง มันต้องปลูกในฤดูร้อนนะลง งั้นก็ไม่เป็นไรนะผมนะจังหวะนี้ก็ อ่า เอานี่มาปลูกเพิ่มไหมนิดนิดนึงนะ แต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยด้วยนะครับผม มีปุ๋ยเกรดเกรดสองด้วยใช่ไหม
อืม
ปุ๋ยโอ้โหให้หอยฮะ ทำให้ความชุ่มชื้นข้ามคืนเมื่อใส่ลงลงในดินที่ไถไปแล้ว ปรับปรุงคุณภาพแล้วทำให้คุณภาพดีดีขึ้น อ๋อ โอเคดีเอาแซปดีกว่านะฮะเอาแซปดีกว่า ดีดีกว่ากว่าหินฮะ ปุ๋ยแซปดีกว่าหินฮะ โอเค อ่าพรวนดินด้วย โอเค เฮ้ยทำไมตังขึ้นลง
อ๋อผมรับของลง
อ๋อ ใส่ปุ๋ย โอเค อ้าว
ลุงเขาบอกให้เรามอบของขวัญให้ใครสักคนนะลุง เราเอาอะไรไปมอบให้เขาดีลุง
เอา
อ๋อมันมีเบอร์รี่ลุงมีเบอร์รี่
เอา เออ มี เอ้ย มีเบอร์เบอร์รี่มา มาด้วยด้วยเหรอ
เนี่ยเนี่ยผมไปเขย่าต้นไม้ข้างทางแล้วมันร่วงมา
อ๋อ มันออกมาแล้วแฮะ นะฮะ เบอร์รี่ชนิดนั้นนะผมเอาไปให้ลุงที่ที่กลางเต็นท์อ่ะ ลุงที่คุยคุยขยะ
อ่า
เออ ลุงคนนั้นชอบ เออ
อ่าให้แล้วลุง
อือหือ
อยู่ข้างลุงพอดีเลยลุง
อ๋อ
มันขึ้น achievement อะไรไม่รู้ลุง ได้ตังค์ด้วยอ๋อมอบผ่านผ่าน achievement มอบของขวัญพอดี
ไงเป็นไง ดีไหม
ดีมาก เอ๊ะมันได้กี่ energy เนี่ย
ฮะประมาณนี้เนาะ
อ๋อยี่สิบห้า
นะ
energy นะลุง
ฮะ
เบอร์รี่ได้ยี่สิบห้า energy
โคตรดีใช่ไหม
ก็ก็ถือว่าดี
ของฟรีได้ได้เยอะด้วยลงลองวิ่งวิ่งรอบๆเนี้ยลง เก็บได้ทุกวันเลย
อืม
เฮ้ยโดนนะ ลุงสตรอเบอรี่ถ้ามันโต โตมาแล้วเนี่ย เราวิ่ง เราเราข้าม เฮ้ย เราจะรดน้ำมันได้ป่ะลุง
ทำไมอ่ะ
ฮะ มันมันจะต้นใหญ่แล้วเดินผ่านไม่ได้ป่ะ
อ้าวจะไปรู้ไหมเนี่ยสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่มันต้นเล็กไม่ใช่เหรอลง
อ้าว เหรอ ไม่รู้ว่ะ
ทางทางทางทฤษฎีมันเดินทะลุได้อะลง
โอเค โอเค ตามทฤษฎีนะ
เออ
นะเป็น
แต่ถ้าเดินไม่ได้ก็ต้องเฉาะมันนะลง
เป็นบอสกิรติแล้วจังหวะนี้ <laughs> ตามทฤษฎีแล้ว ถ้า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 ทฤษฎีเฟลนะ ไม่ใช่บอสบอสกิรตินะผมเป็นเด่นนะ
อืม
<laughs> รู้จักไหม
ไม่
มันจะเป็นอ่าวอล์กเด่นดวงดีอะไรที่อย่างหนึ่งอ่ะ เออ ทฤษฎีอะไรของเขาไม่รู้อ่ะ เออ แต่ว่าแม่ง fail ตลอดนะ
อืม
fail แทบจะแทบจะตลอดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปอัปเกรดนะครับผม แล้วก็ลงเหมืองนะครับผม เราจะทิ้งเมล็ดพันธุ์เอาไว้ห้าสิบเมล็ดนะครับผม เอาไปปลูกในโรงเรือนนั่นเองครับ อุ้ยอุ้ยดอกไม้ ดอกไม้ เดี๋ยวขากลับมาเอา ถ้าไม่ลืม
อืม มึงมาซื้อกระเป๋าดิตังค์มีตั้งสามพัน
ได้เลย ซื้อเออคือ อดทนมาเพื่อการนี้
ทีนี้เราก็เก็บเงินซื้อเอ้ยลุงซื้อซื้อเมล็ดอะไรมาปลูกไหมลุง
ได้แล้ว โอเคแล้วลงแค่นี้แหละ สบายเลยโรยโรยแล้วลง
อืม
เฮ้ย เนี่ยพกจอบมาเพื่อการนี้เลยนะฮะ อือหือ ลุงคุณวัดเขาจะงอนเราไหม ถ้าเรามาแอบแอบมาเล่นกันสองคนเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่งอนนะเมื่อกี้ผมก็ชวนเขาอยู่นะ
เขามาไหม
ดีครับผมเขาเขาไม่ตอบอะไรอ่ะ
ผมมาแล้ว
โอ
เขาไม่ตอบห้รอกพี่วัดอะ เขาเงียบ
เขาเขากำลังเศร้าเรื่องไอ้นี่อยู่ไง
อ๋อ ใช่ใช่โดนแฟนทิ้งรอบสอง แอบไปคบแฟนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฮะ
ไม่ใช
โอ้โฮ
่
โอ้โฮ ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะ
เขา
เฮ้ยซันมาจากไหนเนี่ยซันขอแคสเกมอยู่ซัน
เขาไม่ได้โดนแฟนทิ้งลุง
เออเล่าเล่าเล่าไอเล่าเรื่องคุณวัดให้ฟังหน่อยดิซัน
โอ้โฮ ไม่รู้อะ
แน่
พี่ให้ผมเล่นกับพี่วัดอย่างงี้ไม่ได้ เล่นความรู้สึกมันไม่ดี
เอ้ยเอ้ยไม่เป็นไรอัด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 คลิปอยู่ เออ เดี๋ยวไม่มีหลักฐานหรอกไม่มีหลักฐานหรอก
เออ
เออ
ไม่มีใครไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีก็แย่แล้ว
อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่
<chuckles> เดี๋ยวผมจะกลายเป็นคนแย่อีกแล้วไม่ได้นะพี่
ไม่ต้องห่วงเออ อัด ไม่ใช่อัดคลิปคนเดียว อัดคลิปสองคนเลย
โอ้โฮ
เออ
เออ
เนี่ยเดี๋ยวอัด
ผมผิด
มามาเล่ามาเล่า
แล้วเดี๋ยวเอามาแชร์
มาเล่าให้ฟังดิ คุณวัดถามผมผมเป็นอะไรกันช่วงนี้
เออ
โดนแฟนทิ้งใช่ไหม
ไม่รู้
นี
ไม่ใช่ลุง
่
<chuckles>
ผู้ร้ายจงยอมจำนนมาซะ จงอธิบายมาซะเป็นข้อ
เขามีปัญหากับครอบครัวลง เขาเขาไม่ได้โดนแฟนทิ้งลง
ๆ อ๋อ
ประประมาณว่า เขาอะคบกับแฟน
อืม
อ่าเสร็จแล้ว ทางที่ครอบครัวเขาอะอยากเห็นหน้าแฟน
อืม
แต่คือเขาแค่เพิ่งเพิ่งคบกันไงลุงเขายังไม่อยากเปิดตัวไงลุงเผื่อเปิดตัวมาแล้วมันไม่ใช่อ่ะเงี้ยลุง
อืม
เขาก็รู้สึกไม่สบายใจไงลุงเขาก็บ่นลุง
อืม
บัดนี่แฟนบ่อยเขาแฟนบ่อยจังเลยนะ
อืม คุณวัด คุณวัดเขาแบบเขาสับรางเก่งไง
ฮะ
เขา เขาเป็นคนในสต็อกเยอะ
อืม
คนในสต็อกเยอะ
อ้าวใช่เปล่า
คน อ่า ไม่เป็นไรครับเรา
เดี๋ยวต้อง
เรา เราไม่ได้อัดคลิปอยู่นะ
<chuckles>
<laughs>
เออ
ไม่รู้ พี่ พี่ พี่ไม่บอกเขาหรอก เออ
เออเออ
โอ้โฮ
แล้วซันเนาะ
ไม่บอกก็แย่แล้ว พี่แต่ละคนนี่ไม่มีความเชื่อถือสักคน
<laughs>
เป็นลงทะเบียน adventure เลยว่ะนะฮะ นี่กิลนักผจญภัย สำหรับนักผจญภัยที่พิสูจน์ตัวแล้วเท่านั้น
เล่นอะไร
อ้าวไม่ได้
พี่ พี่เล่นเกมอะไรอยู่นะ
สตาร์ดิว วัน วันเล่
Stardew Valley ไอเกมฟาร์มอะนะ
นุ้ย
ใช่แล้วเกมปลูกผัก
เกมแบบผม
ไปบอกพี่วัด บอกพี่วัดแป๊บ
ได้เลย
มีคนเล่นไม่ชวนเดี๋ยวต้องไปบอกก่อน
ชวนแล้วเขาไม่เล่น
ชวนแล้ว
เอาเหรอ
เราเราชวนอีกทีหนึ่งก็ได้ไปแล้วล่ะ
อืมฮึมฮึมฮึม มาครับนะ
ผมได้ยินเสียงคนเดินมาด้วยแหละ
ไม่รู้ไม่มี
แถวๆนี้
เฮ้ยไปเจอเจอสองผัวเมียนี่ทักหน่อยแล้วกันครับ
มีเดินมาแล้วก็ มีเดินแล้วก็มีเสียงปูฮู้ปูฮู้
ว่าไปมีได้ไงลุง เป็นไปบ่ได้ เราจะไปเอาของคุณวัดไปขายให้หมดเลยฮะ นะ เราก็ถือว่าเราเขาตายแล้ว เอ้ย ลงศพเขาอยู่ใน ใน ใน ในบ้านหรือเปล่า
อืมไม่ลง
เออเรา เราจะเอาเนื้อเขาไปทำเนื้อ เนื้อย่างเล็กๆน้อยๆเงี้ย กินตอนหิว
ได้เหรอ
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวลองดู
ได้ได้เออ อันนั้น อันนั้นมันเกมนั่นนี่หว่า Ark Survival นี่หว่า เออ เฮ้ย เจอ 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 นี่ Lost Book
ตำราที่สูญหาย
ตำราที่สูญหาย ตำราที่สาบสูญนะครับผม แมป แมป โอ้โห เท่าไหร่ เอ้ย สองทุ่มแล้วเหรอเนี่ย
อืม
ไม่น่าเชื่อ โคตรเร็ว เฮ้ย เฮ้ย ถือโอกาสค้นถังขยะ
<laughs>
<laughs> มากลางดึกแบบนี้ ไม่มีใครเห็นอย่างแน่นอน อ่ะ หา หาไส้เดือนกันต่อไปครับผม ต้องการ Ancient Seed มากครับผม Ancient Seed ราคาแพงที่สุด อ่ะ ใน ในหมู่เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดนะฮะ เฮ้ย เจอแซลมอนเบอร์รี่ด้วย
เอาแล้วแรซีดไม่ดีกว่าลง
แรซีด ไม่รู้ว่ะ เราก็ไม่เคยปลูกสักที อ่า แซลมอนเบอร์รี่ครับ ลงไปเก็บด้าน ด้าน ด้านล่างมาไหมยัง
ยังเลย
งั้นเราไปเก็บนะ
เก็บ เก็บแต่ข้างบนเดินเลาะจากบ้านโรบินมามาตรงหน้าเหมืองเนี่ย
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปเก็บข้างล่างที่ ที่มันมีนั่นนะ
อืม
อ่า นี่ไง นี่ไง
สวัสดีครับ
ว่าไง
ว่าไงซัน
พี่วัดไม่อยู่
อยู่แต่เขาไม่คุยด้วย
ไม่อยู่ ไม่ ผม ผม ผมไปถามข้างล่างเขาบอกเขาไม่ ไม่มีใครอยู่เลยข้างล่างอะ นอกจากทุกคนอยู่หมดยกเว้นพี่วัด
อืม
พูดงี้ดีกว่า
อ่า
ไม่ ทุก ทุกคน ร เรียกว่าอะไรอะ
แซลมอนเบอร์รี่
ทุกคนทุกคนไม่อยากคุยกับพี่วัดหรือเปล่า หรือว่าเล่นงอน
ไม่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 
ไม่นะ ก็คุยปกตินะ
เขาโดนแฟนทิ้งเออคุณวัดอ่ะ
ทำไมเขาไม่ตอบวะ โอ้โฮ
คุณ Saiber กับคุณบอยครับอยากได้ความสงบไหมฮะ
ยังไงครับ
อ่า
เดี๋ยวผมจะจัดการให้ครับถ้าอยากได้ความสงบ
อ๋อ
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับผมถ้าถ้า
ไม่เป็นไรไปเลยเอ้ย
โอเค
มีมีห้องส่วนตัวอยู่ครับถ้าสงบกว่านี้
ลุงมีหมวกมีหมวกแมวด้วยอ่ะเออ
เออ
มีร้านของหมวกแมวขายด้วยครับ
พี่ชนะผมทำอะไรผิดผมต้องโดนอีกแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยอะไรวะ
ไม่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดแค่มาถามคุณ Saiber กับคุณบอยว่าอยากได้ความสงบไหม
โอ้โห โอ้โห
จะอัญเชิญซันไปใช่ไหม
ผมดูแย่อีกแล้ว
จะอัญเชิญซันออกแล้วล็อกห้องครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห ผมทำอะไรผิด
โอเคงั้น งั้นผมเข้าไปห้องฟาร์มแล้วบ๊ายบาย
ได้ครับผมนะแล้วเจอปืนฮะเจอปืนฮะ
ไม่ไม่กวนแล้วครับเจอกันครับเจอกัน
ผมทำอะไรผิดนะพี่
เจอปืนฮะ
ลุงเจอลุงคุยขยะอะลุงผมจะกลับบ้านทันไหมเนี่ย
<laughs>
ฮะ ไม่รู้ผมจะผมจะทันไม่ทันไม่รู้เนี่ยสองสองชั่วโมงในลง
เจอ cutscene ลุงคุยขยะเฉยเลย
งับงับได้ถึงตีสองทุกวัน
อ่ะพี่เลยขนาดนั้นวะนะ
ไม่ในเกมในเกม
มาแล้วครับ
ของในเกม
เฮ้ยลุงเที่ยงคืนแล้วลุง
ลุงอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วลุง
โอ้ โห เรายังไม่ถึงบ้านเลยลุง โอ้ตาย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 
ยับไปค่ะยับไปค่ะ
เล่นจนมืดจนค่ำนะครับผม
<laughs>
ก็เหมือนชาซันนั่นแหละเออที่มัวแต่ชัก กระดิ่งนะครับผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรชักอะไรอะ
ชักกระดิ่งนะถึงมืดจึงถึงมือค่ำเลยนะ
โอ้ยปลาปลาดาวเพียบเลยลุงปลาปลาดาวม่วงลุง
โอ้ ดีอันนี้เป็นนักหาเงินด้วยด้วยการตกปลานะครับผมนะ ผมไปถึงบ้านละโอ้โห
บุ๋งวุบุ๋งวุบุ๋งวุ
แซลมอนเบอร์รี่ครับ เก็บไว้กินในตอนลงเหมืองแล้วกันฮะ
ลงตีหนึ่งแล้วลุงอย่าลีลาลุง
ป่ะ ลุงลุงไปนอนบ้านลุงเลยลุง
บ้านผมอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอลุง
<laughs>
เกิดมาก็อยู่ตรงนี้แล้วลุง
Saiber จมกองเข้าผ้าห่มไปแล้วครับ
โอ้
<laughs> โอเค
ลุงปลาผมได้ต้องสองพันสองเนี่ย
โอ้วันที่สิบหกนะครับผม แวบ ใบไม้ผลิครับผมฤดูใบไม้ผลิเดี๋ยวก่อนดูดวงก่อนดูดวงก่อนลุงถ้าลุงถ้าลุงดวงไม่ดีนะ ถ้าลุงดวงไม่ดีไปตัดโอ้เนี่ยเห็นไหมเหล่าวิญญาณไม่พอใจอย่างมากของเราดวงไม่ดีลุงลุงดวงดวงดีไหม ถ้าลุงตกปลาลุงตกปลาจะไม่ขึ้นลุง
อ่า
ลงเหมือนจะเจอมอนเยอะ
เขาบอกว่า ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคำพยากรณ์ถ้าคุณต้องการรู้เกี่ยวกับชะตาในอนาคตของคุณก็มาถูกทางแล้ววันนี้เหล่าวิญญาณไม่พอใจอย่างมากพวกเขา ต่างพยายามเต็มที่เพื่อให้ชีวิตคุณพบเจอแต่ความลำบาก
นั่นแหละลงดวงไม่ดีลงวันนี้ตกปลาจะได้ปลากากๆลง
ว้า
อือหือ มาลดน้ำกันดีกว่าลง ถ้าไปลงดันเนี่ยจะเจอมอนเยอะมาก
เออ
ก็ไม่เป็นไรลุงตกปลาก็อาจจะเจอแต่ขยะลุงตกง่าย
เออว่ะ
ไม่ต้องไปนั่งเยอะ
เข้าไปยากได้เสียเวลาตกใช่ไหม
เออตกขยะอยู่อะลุง
ยังไงก็จะตกให้ได้ใช่ไหม
<laughs>
ถึงว่าถึงว่าอาจจะว่า ถึงว่าอาจจะว่า สุดยอดครับผมฮะเป็นเพลงที่สุดยอดครับ นานๆทีมาเล่นมันก็สนุกนะครับผมนะ อือ ลุงเคยเล่น Stardew มาแล้วกี่ชั่วโมงครับ
วันละสิบหกชั่วโมงลง
โอ้โห
ก็คือตื่นมาก็รดน้ำแล้วลง
โอเค มาเก็บครับผมนะ สองพัน
นี่มีจดหมายด้วยลง
โอเคจดหมายครับผมผมหวังว่าคุณจะมีความสุขกับบ้านใหม่ของคุณนะผมได้เขียนจดหมายมาถึงคุณเพื่อจะแจ้งให้ทราบว่าร้านผมได้นำปุ๋ยมาวางขายแล้วทำไมคุณไม่ลองมาแวะล่ะ ซื้อสักถุงมันก็ได้นะบีแอร์แหม
เนี่ย
นี่มันขายตรงนี่ว่า อือหือ
เอ๊ะมันมี quest แรดแรดบล็อบแลมล่ะลงเราต้องไปสำรวจอะไรอ่ะ
แล็ปท็อปเป็น
เออแรดบล็อบแลม
ไม่รู้อ่ะ
บอกให้ไปสำรวจอะไรไม่รู้ในชุมชน
อ่า โอเคนี่เก็บไว้ครับ โอเค
ลุงผมอยากได้เบ็ดตกปลาใหม่อ่ะลุง
ซื้อเลยลงซื้อ
เย้ไปแล้วไปแล้ว
ซื้อเลยลงซื้อ จังหวะนี้ เราเอานี่เผาด้วย
ลุงเราต้องรดน้ำให้อาหารแมวไหมลุงตรงเนี้ยตรงข้างล่างบ้านเรามันมีที่ให้รดน้ำมันลุง
อ๋อ
เอ้ยมันมีแมวอยู่ข้างล่าง
มันมันมันต้องลดด้วยเหรอ เออ
<laughs> ผมรดแล้วอ่ะ
โอเคครับ
เอ้ยตรงบ้านเรามีสตรอเบอรี่ด้วยลุง
เอ ฮะ
บ้านเรามีมีสตรอเบอรี่ด้วย
แซลมอนเบอร์รี่ไปลง
อ้าว
เออมันคือแซลมอนเบอร์รี่ลง
ไม่ได้อ่านว่าสตรอเบอรี่
โอเคเอาพวกนี้ไปขายก่อนแล้วกันครับ
นั่นแหละ
ประมาณนี้ ไปละ มาดูตรงนี้ก่อนนะว่ามีอะไรขายให้เราเก็บได้มั่งครับผมอีสองต้นนี้มันอยู่นานจังเลยวะ
เฮ้ยโอ้โหจะกดคุยกับคนแม่งไปคุยถังขยะโหจบเลย
หืม
<laughs> ต่อหน้าต่อตา
คนเห็นเลยใช่ไหม
ข้างคนเลยมันมันเดินอยู่หน้าถังขยะจะคุยกับคนน่ะ
เออว่ะผมต้องไปดักลูกสาวชาวบ้านก่อนลืมฮะ ลูกสาวลูกสาวชาวบ้าน นะผมต้องไปเอาของขวัญให้ลูกสาวชาวบ้านก่อนฮะ เออจะได้ไม่ลืมครับผม นะคือหนึ่งอาทิตย์เนี่ยให้สองครั้งพอนะฮะ
อืม
ลงซานมันแอบทำไมใน Discord เราเนี่ยลง
ไม่รู้ลง ซื้อเบ็ดเอ๊ะได้เบ็ดใหม่แล
โอ้
ว
เท่าไหร่สองพันใช่ไหมลง
เออจำไม่ได้ไปดูใหม่แป๊บนึง เออพันแปดลง
เราเก็บเงินขนาดนี้อ้าว
อ้าวเข้า cutscene
เขาก็ชินเฉยเลย
พีเอ ดูซิมันให้ทำอะไร
หวัดดีครับร้านปีแอร์ยินดีต้อนรับมีอะไรสอบถามได้นะครับ
เฮ้ยพ่อมดป่ะน่ะ พ่อมดเปล่า
เออเออเออ ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช่เอ้ยโจจ้านี่
อะแฮม มอริสนี่ว่า เอ้ยเราจะเข้าสังกัดเขานี่ว่า รับนี่ไปครับคูปองลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้านโจจ้า
เย้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เย้
เย้เอาครับผมเอาเอา
เอาเอาเอา
ว่าไงครับมีคนสนใจไหม
เอา
เอา
ไปลุงเดียวไปโจจ้าเลยลุงมีตังค์ห้าร้อย
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ห้าร้อยสมัครได้ป่ะลุงห้าร้อย
แต่ราคานั้นขายไม่ได้นี่นะจะขาดทุนเอาละสิ
อ้าว
เห็นลูกค้าเดิมๆหนีไปแบบนี้คงจะทำใจยากสินะครับนะแต่นะคุณโทษพวกเขาไม่ได้หรอกนะในเมื่อบริษัทโจจ้านะ เป็นทางเลือกของที่ดีกว่าเห็นเห็นแบบนี้อีกไม่นานทั้งเมืองจะยอมรับมันอีกไม่นานหรอกนะ ใช่ใช่แล้วใช่แล้วแต่เราอยู่ในนายทุนบ้านเรามีเซเว่นเพียบเลยเออ
ใช่ ใช่
อ่ะ
อ้าเดี๋ยวขายเบ็ดตกปลาทิ้ง
ตรงนี้นะฮะ โอเคนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลยเยี่ยมไปเลยครับ
แล้วแล้วใส่เบ็ดยังไง
กำลังอารมณ์ไม่ค่อยดีต้องการอะไรเนี่ยอ้าว ฮะ คุยด้วยก็ไม่ได้ นะนะ
โอ้โหเบ็ดใหม่เหวี่ยงได้อย่างไกลเลยลง
อืมอืมขนาดนั้นเลย
อืม
นี่เราตั้งใจขนพ้นขยะ เซลมอนเวอรี่ ต้องดูด้วยไม่มีคน คนเลยไม่ไม่ได้วะ ไม่เช่น อ้าวยินดีที่ได้เจอกันอีกโอ้โห
ผมว่าจะไปสำรวจท่ออะลงมันไปทางไหนอ่ะ
ท่อเข้าไม่ได้ลงเราต้องมีกุญแจก่อนลง ไม่รู้ต้องทำ
อ่าแล้วมัน
quest อะไรนะลืม
เหมือนมันมี quest เนี่ยมีบางอย่างแปลกๆกำลังเกิดขึ้นในศูนย์ชุมชน Community Center คืออะไร เอ้าไปลบ quest ทิ้งเฉยเลยโอ้โหจะกดจักรบาล
อ๋อเราเราเราไม่ต้องไปทำ quest นั้นลง เออเราจะทำโจจ้าไงลง
อ๋อ
เออเพราะงั้นเราไม่ต้องไปทำ quest นั้นเออ ป้าไม่อยู่อ่ะ
ไม่รู้ว่าลบลบลงถังขยะมาแล้วลง
เออใช่ตามนั้นแหละ นะนี่ Stardew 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 ฉบับเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับผม ฮะนายทุนเท่านั้นนะครับผม อืมอืม เจอละแซลมอนเบอร์รี่ฮะ อืมแวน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  จงเอาแซลมอนมา ได้น้อยมากแบบลง นึกว่าจะหากันง่ายๆแฮะ
อืม
คือมันจะไม่เกิดที่เดิมเหรอ
มันเกิดที่เดิมแหละลุงแต่แต่มันจะมีเวลาในการงอกไงลุง
อืม แวนแวน ใครมันเข้าเข้าออกออกวะ
ไงน้องสั้นไงลุง
อ๋อ โอเค อ๋อถ้าเราทิ้งไว้นานๆมันก็จะได้เก็บได้ทีเยอะใช่ไหม ไม่น่าผมเล่นคราวก่อนแบบมันออกมาเพียบเลยว่าไม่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 ได้เก็บมันใช่ไหม
ใช่
โอ้โห ลุงหมวกแมวน่ารักอ่ะ
อืม
กลางเปิดกลางคืนทั้งกลางวันกลางคืนด้วย
หมวกแมว
ร้านมันเปิดทั้งกลางวันกลางคืนด้วย
อืม โจจ้าเหรอลง
หมวกแมวแมว แมวที่อยู่ในป่านู่นนะลุง
หมวกแมว
อืมฮึฮึ นั่นแหละฮะ เฮ้ยต้องต้องทิ้งไว้นานๆแล้วค่อยมาเก็บทีเดียวครับผม ไอแซลมอนเบอร์รี่เนี่ย มาเก็บทุกวันไม่ได้หรอกฮะ
ไม่ได้ลง เพราะถ้าผมเดินผ่านผมก็เก็บลง
อ๋อ
<laughs>
ไม่มาเก็บบ่อยๆไม่ได้ไงลง
อ๋อใช่มันจะไม่เกิดอุบัติ
เออเก็บบ่อยๆมัน มันเสียเวลาเออคือมาเก็บรวดเดียวเลยครับ
ก็เดินผ่านก็ค่อยเก็บมันลง
อืมอืมอืมใช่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 
แต่แต่ไม่ใช่ว่าเดินผ่านแล้วเห็นแล้วไม่เก็บนะอันนั้นเสียดาย
นั่นละ อือหือ โอเคได้มาเยอะเลย โอเคจะดีมากเลยถ้าเราเอาไปขาย เพราะว่ามันราคาถูกมากเอาเก็บไว้ให้ลุงคุยขยะดีกว่านะเออคุยขยะเขาชอบครับ เออ เจอแมวเอ้ย นี่ไงผมเจอไอ้ที่เห็ดด้วยเออ ไม่ไม่มีใครมาเก็บเห็ดเลย
ผมเคยเก็บไปแล้วที่หนึ่งอะลง
อ๋อลืมอะ
อืม
เอาละได้มาหกอันครับผมนะรวยรวยรวยวันนี้ มา ไม่ทันไรก็จะมืดแล้วเนี่ย อือหือ อ่า เอาเหล็กไปเผานะฮะ นี่เผาหมดแล้วนี่หว่า โอเค ต้องรอสตรอเบอรี่โตนะฮะ พวกเราก็จะถึงลืมตาอ้าปากกันได้นะครับท่านผู้ชม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ใช่ <laughs> ตอนนี้จนกันมากเลย เพราะสตอ เพราะว่าสตรอเบอรี่ครับ หลักๆเลยครับผมเนี่ย จังหวะ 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 อ่ะพอ ฮะ ปัว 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 เก็บไว้ทำสปริงเกอร์ครับผม สปริงเกอร์ ต้องใช้โกบาร์ด้วย ต้องเข้าลึกกว่านี้ก่อนครับผม ต้องเก็บแซลมอนเบอร์รี่ไว้เยอะครับผมนะ เพื่อเอามา แดกนะผม
แค่นี้เลย
ใช่ครับ ไม่งั้นลง ลงต่อไม่ได้นะฮะ
เนี่ยเดี๋ยวผม
ว่าเศษขยะบ้านลุงเยอะมาก เสร็จแล้วล่ะ
ผมผมไม่อยู่เจ็ดอันลงเดี๋ยวผมเอาไปใส่ลังให้
ได้เลยฮะ
ผมไม่ค่อยได้ใช้ตกปลากินสาหร่ายก็ได้ลงอยู่ได้
อืม โอเค นี่ฮะ แร่ copper เอาอะไรขายได้อีกวะเนี่ย เออ ไลท์ซีด มันไม่มีอะไรขายได้เลยตอนเนี้ย
อืม
มีแต่ของที่เก็บเอาไว้ได้อย่างเดียวครับผมนะ อยากจะขายแซปมากเลย <laughs> ช่างมันเถอะ ไม่ขายดีกว่าฮะ โอเค เผาเสร็จแล้ว มา ลุง สี่ทุ่มแล้วนะ
ฮะ ลงมันยังไม่บอกว่าเที่ยงคืนลง
อ๋อเหรอ
จะ energy ผมหมดแล้วลุงเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดินกลับแป๊บหนึ่ง
แมปเราจะเผาแร่รอนะฮะ เอ้า ถ่านไม่มี เพราะถ่านหมด
ฮะ
นะ ตอนนี้รอลุงบอยเดินกลับแล้วกันครับ
โอ้โหทางโคตรมืดเลยลงทำไงดีเนี่ย
อ่า ทำไฟครับผม ทำไฟครับ
อ่า อ่าโอ้โห อุปกรณ์ทำไฟก็ไม่มี อ่ะกลับมันมืดๆนี่แหละ
กลับ <laughs> กลับมาตอนมืดๆ อ่า ต้อง ต้องแบบให้ต้นสตรอเบอรี่โตนะครับผม เราถึงจะลืมตาอ้าปากอัปเกรดสิ่งของได้ <laughs> อ่ะ รอลุงบอยกลับมาครับ
สตรอเบอรี่โตก็เอาตังค์ไปให้โจจ้าดิลง
หืม
นะสตรอเบอรี่โตเอาตังค์ไปให้โจจ้า
ยังไม่พอลุง ต้องมีตังค์ประมาณสองหมื่นเลยนะลุง
โอ้
พอละลุง
เนี่ยลุง คือผมขายปลาสิบวันก็ได้ลงสองหมื่น
โอ้โห ได้เลยลุง เราจะเอาแร่โทปาสไปขายด้วยลุง ดึกแล้วลุง
นี่ไงอยู่หน้าบ้านแล้วเนี่ย
อืม ไอ้ท่อนไม้นี่ มาใครเล่น ดอท เอ สองวะ โอ้โหเข้าไปเข้าไปแล้วเหรอ
เข้าไปแล้ว
โอ้โห
นอนแล้ว
นี่ครับไม้ห้าร้อยอันครับผมนะขายได้ครับ ป่ะ
ลุงขายทำไมเอาไว้ทำสะพาน
ทำสภาอะไรแล้วครับละ
อืม
อืม
อะไรวะเนี่ยเลือกอาชีพเป็นชาวประมงหรือวางกับดัก
โอ้โหครับโรย
ปลามีราคาแพงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์นะ
โรย โรยทั้งหินเอาหินไปขาย
ลุงผมเลือกเป็นชาวประมงแล้วลุง
ได้เลยครับ
โอ้ยลุงขายอะไรเนี่ยสองพัน
โอ้โหโรยโรยโรย
โอ้ย หมูหมากาไก่ขายหมดเลย
ขายหมดเลยครับ
อ่า
โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับ part นี้เราจะไปเพียงแค่นี้กันก่อนครับผมนะเจอกันใหม่ผมในคลิปหน้าผมวันนี้ไปกันแล้วสวัสดีครับผม
บ๊ายบายค่ะ